รมดาของมนุษย์โลกที่มีคนซังมีคนฮัก ไปหาหมู่จ้า ไปเข้าปงเข้าป่า ไปเก็บหมากไม้ ไปเก็บผลไม้นะคะ ได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยินเนาะ ก็คือว่า ไปลูกก็ไปอยู่นำพ่อแน่ เปลี่ยนกัน เพราะว่าพ่อก็คิดฮอดลูก ก็เลยว่า เออ ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็พอดีวันนี้สั้นตริก็ไปซ้อมฟุตบอล ฉันก็จะไปหาเพื่อนฉันนะ พอดีฉันไปเก็บผลไม้ เก็บผลไม้ในฟินแลนด์ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ราคาขายแข่งกันก็บ่ผิดกฎหมายจ้ะ จะโพสต์ในโซเชียลมีเดียหลายๆช่องทาง หรือไปเข้ากลุ่มโน่นนี่นั่นเพื่อประกาศขายไม่ผิดกฎหมายจ้ะ เก็บผลไม้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ไปเก็บข้างเฮือนเขาเจ้า หน้าเฮือนเขาเจ้าเท่านั้นล่ะ เขารู้สึกว่าถูกรบกวน ฉันทำไปเถอะค่ะ แม่เรายังมีแรง ก็มีแฮง มีแรง แต่เหมือนบางเทื่อแบบว่า อุ้ย กูสบายบ่ แบบว่า 2 ปีย้อนหลังกับเก็บ 2 ปีย้อนหลังที่เก็บครั้งล่าสุด ข่อยกับหมู่เขาไปห้าถังจั่งซี้บ่ ข่อยอยู่ถังที่หนึ่งก็ยังบ่เต็ม ข่อยก็คลานเอาตามภาษาข่อยล่ะ แบบเกียกไปนำมันโพงหญ้ามันนั่น ก็อยากหยุด อยากหยุดอยู่นะ แต่ว่าเราคือว่าล่ะ เฮายังมีแฮงเฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดไป มีแฮงเฮ็ดอยู่เฮาก็เฮ็ดไป แต่ถามว่าอยากไปเฮ็ดบ่ ก็บ่อยากปานใดจ้ะ คันบ่หาก็มันมีแต่เงินออกก็บ่ได้เนาะ ได้ยินอยู่แม่นบ่ค่ะ ง่ายหรอคะ ได้ยินจ้ะ ยังไม่กลับมา รอจะทำธุระเอกสาร หมอ เอ้ย หมอสัน หน่วยงานหรือตรงที่ออฟฟิศตรงนั้นน่ะ เขานัดเดือนหน้า เดือนหน้า แล้วยังไม่ได้วันอีก เพราะว่าช่วงนี้เขาฮอลิเดย์กัน ก็เลยกลายเป็นว่า ก็ต้องถ่า คันข้อยกลับไปไทยตอนนี้ ก็ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมา ไปๆ มาๆ ก็ค่าใช้จ่ายมันก็เนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็มีทุกการก้าวขาออกจากบ้าน แต่บ่ก้าวขาออกจากบ้านก็ยังมีค่าใช้จ่าย ทักทายจากสวีเดนค่ะ แม่นกส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ชนิการ ลาสัน ลาสน โอ้ ภาษาฟิน ภาษาอังกฤษสับสน ให้กำลังใจกันละหมู่เจ้า เพราะว่าหยัง ยิ่งอยู่เมืองนอกนี่ ยิ่งเห็นอะไรเยอะ อยู่ไสก็เห็นอีหยังหลาย ไปอยู่ตรงใดก็เห็นตรงนั้น เห็นหมดคู่แนว ไปอยู่ไทยก็เห็นคู่แนว เห็นอะไรบ่เคยเห็นก็ได้เห็น นี่คือประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์นะคะ อันใดเฮาบ่เคยเห็น เฮายิ่งออกจากบ้านไป ออกจากตรงบริเวณส่วนตัวของเฮานี่ เฮายิ่งเห็น เห็นแล้วก็ดูมอง แล้วก็วิจารณ์ วิจารณ์ในใจ วิจารณ์กับเพื่อน วิจารณ์ในใจ หรือวิจารณ์ต่อหน้าจั่งซี้นะ แต่เราก็ไม่ทำให้ใครเสียหาย เฮาสิเล่นโซเชียลมีเดียโดยที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ทุกคนมีเคยผิดพลาดในชีวิตนะคะ เราย้อนถามเจ้าของว่าเฮาบ่ได้ผิดดอก แต่บางทีเราก็ไม่ได้ทำถูกใจใคร ชัดเจนดีจ้า ชัดอยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็คือเฮาเล่นจั่งใดก็ได้โซเชียลเพื่อมีรายได้ แต่บ่แม่นว่าไปเพื่อที่จะถมเขา ถมเขาและให้ตัวเองมียอดวิว ไม่เอา ไม่น่ารักอะ เบาๆ ได้ แต่เบาๆ ได้ก็เบาๆ เนาะเจ้าเนาะ ข้อยบ่เลือกข้างแล้วตอนนี้ ข้อยบ่เลือกไผ เว้าถึงหยังนี่ เว้าถึงเขมรกับไทยจ้า เป็นจั่งใดข่าวเขมรกับไทย พอแก่ตัวมา ใช่ เมื่อวานต่อมาที่บอสบิ๊กมาริสนั่นตัวจริงหล่อไหม หล่อบ่ หล่อบ่ หล่อได้แม่เด้ แก่ตัวมาก็จะเริ่มเข้าใจค่ะพี่น้องน่ารัก แม่น พอแก่ตัวมาเริ่มเข้าใจ แต่ไม่ใช่ว่าเราปลง เฮาบ่ได้ปลง เฮาบ่ได้ปลง มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น สิมาเว้าหยัง สีกาก็อยู่วัดผ้าเหลือง sorry drama
Hey, hi.
เอซิต
It's okay.
สิมาว่าหยัง ผ้าขาวก็บ่ได้ห่มขาว เหลืองก็บ่ได้ห่ม หาสัมภาษาหยัง ขาวไม่ได้ห่ม เหลืองก็ไม่ได้ห่ม สิมาภาษาหยัง ขนาดพระนั่นบ่เห็นติ ความมีแฮงและตรรกะตัณหามันเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกทุกคน แม้แต่ตัวข้าพเจ้าเอง ข้อยก็มีตัณหาราคะ โลภมาก โมโห โกรธ เกลียดชังรัก อยู่ในตัวของข้อยเองหมด แต่เราจะอยู่ยังไงทำให้ไม่ให้ใครคนอื่นเดือดร้อน แต่ถ้าเฮานั่งอยู่ซื่อแล้ว เขารู้สึกว่าเขารำคาญเดือดร้อน เฮาก็จักสิแก้ปัญหาให้เขาบ่ได้ เขาต้องแก้ที่ปัญหาที่ตัวเขาเองค่ะ ผู้ใดลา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  โอ้ย คือสิลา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 ค่ะแท้ ใกล้ฮอดแล้วจ้า อีกไม่กี่กิโล โอ้ย ก็เบิ่งมิเตอร์แล้ว แล้วคือขึ้นแพงเด้อพ่อใหญ่
Vallan.
เอ มิเตอร์ โอ้ จะ 40 ยูแล้วนะคะ เออ โอ้ 4 ปีย้อนหลังนะ นั่งแท็กซี่ ผู้ชายเสื่อน โอ๊ตสั่งแท็กซี่ให้ตอนนั้น <laughs> ว่าสิบ่กลับบ้านนอนอยู่ว่า คนหล่อ คนหล่อกลับแล้ว แม่น มื้อนี้ มื้อพ่อมาฮับมื้อวานตอนค่ำๆ เพราะว่าเขาต้องไปเล่นฟุตบอล คุณพ่อกับคุณแม่ห่างกัน 80 กิโลเมตรนะคะ พอแก่ตัว แต่ว่าข้อยก็ยังบ่ได้ปลงขนาดนั้น แต่ว่าตอนช่วงข้อยอยู่โรงพยาบาลน่ะ หรือว่าไม่สบายเนาะ ข้อยนึกถึงขึ้นมาทันทีเลย มันก็ไม่ต้องมีอะไรแล้วไง คนเราก็ไม่ได้หวังอะไรแล้ว แค่ขอแค่สุขภาพแค่นั้น บ่อยากได้หยัง บ่อยากได้อิหยัง ถ้ากูตายแล้วกูสิไปอยู่ไสวะ ถ้าตายแล้ว ลูกกูหลายๆ คนกูยังบ่ได้เห็นเขาใหญ่เขาโต เอ๊ะ เขาสิมาต้มมาหลอกบ่ ลูกก็คือลูก แม่นว่าสิเก่งปานใด เขาก็ยังไม่ได้โตหรอก บ่ว่าแม่คนใดสิคิดคือกันหมด ใช่ คำว่าภาคภูมิใจเห็นแล้วก็ร้อยพ่อพันแม่อยู่ในโลกใบนี้ แม่นบ่ คนนั้นเขามาจั่งใด คนนี้เขามาจั่งใด เอ๊ะ มันมีหยังดอกมั้ง เอ๊ะ มันไม่มีอะไรหรอก ลูกฉันเก่ง ลูกฉันเก่ง ดูซิ ดูแลผู้คนมากมาย มันคงไม่มีอะไรหรอก ทั้งๆ ที่ฉันน่ะ ซอมเบิ่งอยู่เด้อ ผลประโยชน์มันมีร่วมกัน แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ มันต้องนั่งคิดฟังพิจารณาหลายๆ อย่างอยู่ ข้อยเว้าถึงองค์ประกอบหรือมนุษย์คนผู้ชายผู้หญิงที่มีลูก มันต้องคิดอยู่แล้ว แต่จะทำ จะแก้ไข จะไปส่วนได้ ได้แค่ใดแค่นั้น แม่นบ่ ยิ่งทุกวันเนี่ย ข้าวยากหมากแพง ขี่รถไป สิมีคนไปทุบประตูรถบ่ โอ้ย มีไผตามไปบอดี้การ์ดก็บ่มี อันซุมบอดี้การ์ดก็มีแต่ซุมอันเขามาเคาะประตูก็สิ เอ๊ะ จั่งซี้ โอ้ย เอ๊ะ สิ มันต้องมีบอดี้การ์ดโดยตรงนะ ผู้ใหญ่บ้านนี่ เอาอีหลีเลยเด้อ เอาที่เขาเป็นการเป็นงานมาเลยอยู่ด้วย โอ้ย ไม่ค่อยเว้าหยังดอก อ๋อ มิตาเซ เอากี่ก่อ
Yes.
<laughs> แม่งอันนี้ อะเพิง มิตาเซโอนี่มี
Paarma.
ป้าละมา เอา อันนี้คือความเป็นคนที่ว่าคิดนำลูกนำเต้านำหลานเด้ แต่เฮาก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางแบบไม่ปล่อยวางสินะ ปล่อยวางก็ซ่างมันเถาะ ก็ซ่างมันเถาะ จั่งเสีย ยังลูกข่อยสองคนอยู่นี่ ข่อยก็ อะไรที่แก้ได้ก็แก้ แก้บ่ได้กูกัดแข้วเอา จั่งเสีย กูคันแข้วซะเนาะ จั่งใดเนาะ สินะ ไม่ว่าทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นไปเรื่องธรรมชาติ เขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าตัวข้อย หรือตัวลูก ตัวทุกคน ตัวมนุษย์ทุกตัวทุกคนเนี่ย เขาต้องได้เรียนรู้กับชีวิตเขาเอง แม้กระทั่งตัวข้อยเองเหมือนกัน ข้อยเว้ารวมๆ เลยนี่ ก็บ่ได้เว้าถึงไผเด้นี่ เก่งอะมันเก่งทุกคนอยู่แล้วแหละ ทุกคนเนี่ยมีความเก่งหมดแหละ แต่จะอยู่ยังไง อยู่ใช้ชีวิตยังไง มัน แต่พระเนี่ย โอ้ย อย่าเว้าหลายเพิ่นอยู่ ยังคนขับแท็กซี่ให้นะคะ เพิ่นก็บอกว่า เว้าโลด ข้อยเสียงเพลงลงให้เจ้าแล้ว ลาวบ่ได้ว่าหยังดอก อันนี้ก็สถานีรถบัสนะคะ ก็ ของข่อยก็อยู่ไปนะ อันนี้คือสถานีรถบัส สถานีรถไฟอยู่ที่เดียวกันจ้ะ Maksaako kortti vai?
Joo, käy kortilla ihan hyvin. Joo.
48 40 48 40 สลึง โอ้โห แพงขึ้นเด้อปีนี้ ข่อยต้องไปตั้งหม่องใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อสิได้คืนค่าแท็กซี่
Noin, ole hyvä.
Kiitos.
Kiitos.
Eikä eläke ei sai alle.
Aha.
Eikö?
Ei vielä, ei vielä.
แล้วว่าข่อยเกษียณแล้ว เป็นหยังเจ้าคือบ่ลด บ่มีบัตรลด <laughs> แล้วว่าบ่แม่น เธอยังบ่ได้เกษียณ ถ้าเกษียณก็จะมีบัตรลดเกษียณอะไรบางอย่างนี่แหละ ถ้าไปหาหมอหรืออะไรไงนะคะ เปิดจังไดเนาะ เป็นไง ข่อยบ่เคยมี Kiitoksia.
Hyvää kesää ja matkaa.
Kiitos.
Kiitos, moi moi.
Kiitos. Moi moi. ก็จะ เดี๋ยวข่อยว่าข่อยสิเข้าไปข้างในบ่ เข้าไปข้างในไหม มันฮ้อนไหม เดี๋ยวจะพาเบิ่งนี่ก่อนนะ สถานี อันนี้คือสถานีรถไฟ ไอ้เทิงๆ เนาะ เทิงๆ ตรงนี้ก็สิเป็นรถบัส ข่อยสิไปรถบัส เพราะว่ามันบ่ต้องไปต่อหลายต่อ ข่อยไปตรงจนฮอดบ้านหมู่ ไปนอนในบ้านหมู่อีกผู้หนึ่งก่อน ยามมื้อเช้าจึงออกกัน ต่างคนต่างไปป่า มีเวลาอยู่ 15:45 รถบัสมานะคะ 15:15 เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือสถานีรถบัสจ้า เอ้ย สถานีรถไฟจ้า ข้างบนค่ะ VR Rautatieasema นะคะ อากาศดีเจ้า แต่ว่าฮ้อน ฮ้อนอีหลี ทาครีมกันแดดก็บ่อยู่แสบ อันนี้คือเมืองลาตินะคะ ทางโซนน่ะคือทางในเมือง ทางในเมืองมีห้างมีหยังร้านอาหาร อันนี้โซนไอ้ โซนไอ้สายเดินทางรถบัส รถบัส โอ้ย มาเมื่อกี้ 48.40 ข้อยต้องไปตักหมากบลูเบอร์รี่หนึ่งถัง กระเป๋าข่อยก็ไม่เสีย ไม่มีไผลากมาเลย มันมืด ไม่เจ้าจอโทรศัพท์มืด อุ้มดอกไม้เอา ดูดอกไม้ไปก่อน ดอกไม้จ้า ข้อยต้องเข้าไปข้างในบ่ อ๋อ ลืมให้เบิ่งดอกไม้อันนี้ คือจั่งสิบ่รอดนี่ล่ะ เมืองไทยก็มีดอกนี่ ป๊าด 15 นาฬิกา 45 นาทีบ่ โอ้ ขี่รถสาวเดียวจ้า ไปนอนบ้าน บ้านคนเดียวกัน บ้านทั้งหมู่บ้านเดียวกัน แล้วคนอุดรคือกันนี่แหละ คนอุดรด้วยกันนี่แหละค่ะ ฮ้อนหลาย อ๋อ ยังบ่เข้าไปดอก มีเวลาอยู่ไหม มีเวลาอยู่ ฮ้อน โอเค โอ้ มีฮอดผักอันนี้เด้อ มีฮอดสะระแหน่โหระพาเด้อ โหระพา <coughs> นี่ข่อยสิขึ้นรถอยู่ท่านี่แหละ อยู่ไสวะ นี่ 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 15 45 โอ้ นี่แหละ เบอร์นี่ เบอร์ 3 นี่ โอ้ มีฮอดผักกินพร้อมนำเจ้าเด้อ แล้วก็แดดมาก อ๋อ รถไฟเหรอคะ เดี๋ยวให้ดูนะ รถไฟ รถไฟก็คือบ้านเฮานั่นล่ะ รถไฟกำลังจะออกนะคะ ฮ้อนหลาย หม่องนั่งมันเต็ม เขาอาบแดดกันหมดแล้วฝรั่งน่ะ เขาอาบแดดกันหมดแล้ว เขาไม่ได้สนใจหรอก โอ้ โทรศัพท์ข่อยคือหน้าจอแตกให้ มีเวลา 14 นาฬิกา 15 นาที ไปต่างจังหวัดจ้า กระเป๋าเขาอยู่หั่น เซาบ่ เจ้าเขาไปเยี่ยวแล้ว ปวดเยี่ยวบ่เซาเป็นหยัง กินกาแฟหลายนะคะ ขอตัวนะคะ แดดค่ะ ขอตัวนะคะ จะเข้าไปข้างใน ลากกระเป๋าไป ลากกระเป๋ามา ไม่มีที่ฝากกระเป๋าด้วยนะ เออ ต้องเฝ้ากระเป๋าจ้า